เสียงตัวนี้หวานครับครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์น็อตนครพนมสุภูสุคนเด้อครับเด้อครับผมกับร้านพิณน๊อตชลบุรีนะครับตั้งอยู่ที่เอ่อแหลมฉบังชลบุรีนะครับผมอ่ะเมื่อนี้มารีวิวพิณตัวนี้นะครับผมพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำนะครับสามสายสิบห้าเฟตตัวนี้พิเศษครับเป็นไม้ต่อคอนะครับเป็นพิณโบต่อคอครับเนี่ยครับเป็นพิณไม้ต่อคอนะครับพี่น้องนะครับเนาะอ่านะครับนี่ครับ ย่างงามครับตัวนี้ครับสามสายสิบห้าเฟตนะครับผมอ่าเบิ่งความสวยงามก่อน อ่าเบิ่งความสวยงามก่อนครับ นี่ครับ ความสวยงาม นะครับพี่น้อง หัวดำครับอ่ะเบิ่งสเปคครับหัวดำเป็นไม้แต้ดำนะครับมีเหล็กดัดคอเฟตเป็นเฟตโค้งลูกบิด เอ่อสีทองนะครับเฟตเป็นเฟตโค้งนะครับอินเลสีขาวครับผม อ่า ตัวหน้าปิกอัพตัวหน้าครับปิกอัพตัวหน้าเป็นเอ่อใบมีดปิกอัพตัวหลังเป็น Wilkinson นะครับ Wilkinson humbucking นะครับผม นี่ครับสวยงามครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมให้เขาเบิ่งใกล้ๆจักมันภาพมันสิ มันสิจับให้อยู่บ่ครับนี่ครับอ่าเบิ่งความงามใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับผมยานภาพมันมั่วนะครับเนาะผมใส่กล้องครับบ่ได้ใส่โทรศัพท์ ก็เลยว่าหางเทื่อมันโฟกัสบ่ดีครับผมก็เลยบ่อยากให้มันอยู่ใกล้ปานใด อ่าถ้ามันเห็นชัดก็ดีนะครับเนาะ แต่ก็สวยงามครับพี่น้องสวยงามอีหลีครับ เบิ่งทางหลังครับไม่ต่อคอโอ้ยลืมบอกราคาตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับตัวนี้ครับผมเสียงใสเสียงคมครับไปไปฟังเสียงกันครับ นี่ เสียงใสครับพี่น้องเอ้ย เสียงใส อ่ะนะครับผมพิณตัวนี้เล่นได้ห้าเสียงนะครับ เล่นได้ห้าเสียงนะพิณตัวนี้นะครับผมเนาะเล่นเอ่อซิงเกิลไอ ใบมีดตัวหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้เบิ้งก็ได้ครับผมเนาะแต่ละเสียง อ่ะเล่นเสียงแรกก่อนครับใบมีดตัวหน้านะครับเนาะ ใบมีดตัวหน้านะครับอ่ะตัวนี้ฟังเสียงเด้อครับเด้อมันจะเป็นเสียงอิ่มอิ่ม นะครับมันจะเป็นเสียงอิ่มๆแล้วก็นุ่มๆ นะครับอ่ะมาฟังเสียงผสมระหว่างใบมีดกับเอ่อวิลกินสันตัวหลังครับผม ตัวนี้เสียงจะคมจะเด้งนะครับเสียงจะคมจะเด้งเลย นะครับหรือสีเกินก็ได้ เสียงมันจะเด้งนะครับแล้วก็ตัวหลังเป็นวิลกินสันนะครับ โอ้ตัวนี้แห้งหวานเลยตัวนี้แห้งหวานตัวหลังหวานมากครับผม โอ้เสียงเด้งพี่น้องเสียงเด้งครับอ่ามาเบิ้งตัวตัดคอยเสียงผสมตัวนี้ตัดคอยครับเสียงดีซีแหละเด้อครับเด้อ อันนี้จะเป็นเสียงใสๆนะครับเสียงใสๆ ตัวนี้เสียงใสๆนะครับใสๆเคลียร์ๆนะครับใสมานึงแต่ว่าผมสิกลับมาเอาเอาเสียงที่มันคมที่สุดสำหรับที่ผมฟังนะครับคือเสียงผสมตัวนี้ และก็เสียงเอ่อ นุ่มๆของเอ่อใบมีดตัวนี้ และก็เสียงฮัมปักกิ่งเอ่อตัววิลกินสันตัวนี้ เนี่ยครับคือเสียงหลักนะครับโอ้คักอีหลี เดี๋ยวผมรีวิวเสียงผสมตัวนี้ให้ฟังครับ เดี๋ยวเอาเอาจากไล่เนาะเอาจากไล่เนาะ เดี๋ยวสิเล่นตัวนี้ครับ นะครับเสียงโอ้เสียงคมพี่น้องนะครับอันนี้ตัวหนานะครับ ตัวหน้าสิเป็นอิ่มๆนะครับผม นะนะครับผมกะรีวิวให้ชัดเจนนะตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักทายมานะครับผมเนาะผมจะให้ช่องทางการติดต่อใต้คลิปทุกๆทุกๆคลิปนะครับผมตัวนี้นะครับเนาะเสียงคมครับพี่น้อง เอ่อวิลกินสันตัวหลังแล้วก็ใบมีดตัวหน้าเสียงคมนะครับแล้วก็ไม้แต้ดำที่มันบตอคอครับโอ้คมคมคมคักครับเสียงตัวนี้หวานครับครับ เนี่ยคมคักอีหลีครับ เนี่ยคมคมคักครับ ผู้ใดได้ไปตัวนี้ผมว่าคุ้มคุ้มสุดๆเลยครับผม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผมอ่าโอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ